แม่นสุดๆ โชคชะตาคนที่เกิดในราศีพฤษภ ช่วงวันที่ 16 ถึงวันที่ 27 มิถุนายน การเงิน การงาน เปลี่ยนแปลงสุดกำลัง จะร่ำรวยเป็นเศรษฐีไม่คาดฝัน ดวงดีเกินคาด สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะคะ เปิดคำทำนายโหราศาสตร์ อาจารย์ชื่อดังหลายสำนัก ทำนายดวงชะตาของคนที่เกิดในราศีพฤษภ ในช่วงวันที่ 16 ถึง 27 มิถุนายน การเงิน การงาน จะพลิกแบบสุดๆ ทุกท่านจะร่ำรวยกลายเป็นเศรษฐีแบบไม่รู้ตัว ถือว่าเป็นช่วงระยะเวลาที่ดวงชะตาชีวิต ของคนที่เกิดในราศีพฤษภ เป็นช่วงระยะเวลาที่เหมาะสมที่สุด ที่จะมีการเปลี่ยนแปลง หรือมีการโยกย้าย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงาน ท่านก็จะมีกิจการงานที่แปลกใหม่ ให้ท่านนั้นได้สัมผัสสิ่งใหม่ๆ ที่จะเข้ามาในชีวิต จะมาพลิกเปลี่ยนชะตาชีวิตของท่านให้ดีขึ้นเรื่อยๆ การเงินของท่านจะดีขึ้นแบบผิดหูผิดตา ในช่วงระยะเวลากลางเดือนมิถุนายน ไม่ว่าท่านจะหยิบจับอะไร ก็จะเป็นเงินเป็นทอง ดวงชะตาชีวิตของท่าน ดวงดีได้โชคแบบไม่คาดฝัน ดวงดีแบบนี้ ภายหลังอาจจะมีสิ่งที่เปลี่ยนแปลงอย่างแน่นอน ผู้หลักผู้ใหญ่คอยอุปถัมภ์และยังมีคนเมตตาช่วยเหลือเยอะแยะมากมาย คนเก่ายัง support ในกิจการงานที่ท่านได้ทำอยู่นั้น การงานเดินหน้า ก้าวหน้าอย่างเต็มกำลัง ช่วงนี้ชีวิตของท่านจะหมุนเงินอย่างคล่องตัว ส่งผลให้ดวงชะตาชีวิตของท่าน มีโชคใหญ่จากหมายเลขทะเบียนรถ ถึงเวลาจะต้องมีการเปลี่ยนแปลง มันถึงเวลาแล้วที่จะต้องมีการเปลี่ยนแปลงและมีการเริ่มต้นใหม่ การเงินจะมีการโยกย้าย เปลี่ยนแปลงแบบเห็นได้ชัด การเงินของท่านจะดีขึ้นแบบผิดหูผิดตาอย่างแน่นอน ให้ผ่านมาสำหรับคนที่เกิดในราศีพฤษภ ท่านที่ได้ฟัง มาเยอะมามากแล้ว ให้ท่านนั้นอดทน แค่เท่าที่ทนไหว ถ้าหากไม่ไหวจริงๆ ก็ต้องการเปลี่ยนแปลง เราก็แค่มนุษย์ธรรมดาคนหนึ่ง ถึงเวลากินก็ต้องกิน อยากเที่ยวก็ต้องเที่ยว ให้สุด แต่ที่ขาดไม่ได้ก็คือการทำบุญทำทาน อย่าคิดท้อแท้ที่จะทำความดี อย่าเพิ่งยอมแพ้กับโชคชะตาชีวิตของท่าน นับจากนี้เป็นต้นไปดวงชะตาชีวิตของท่านกำลังจะเริ่มทำงาน ท่านจะมีชื่อเสียงโด่งดัง ได้รับโอกาสใหญ่ มีผู้หลักผู้ใหญ่คอย support เรื่องการงาน ให้ท่านนั้นได้ทำในสิ่งที่ท่านนั้นถนัด ชีวิตของท่านจะถูกยกระดับให้สูงขึ้น โชคลาภที่ผ่านมายังถือว่าคลาดเคลื่อน อาจจะยังไม่มั่นคงพอ เมื่อผ่านวันที่ 16 มิถุนายนไป ท่านจะเริ่มเห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ ดวงชะตาชีวิตจะต้องดีในภายหลังชีวิตของท่านนั้น ก่อนหน้านี้ชีวิตของท่านเจอปัญหามากมาย จนมีบางครั้งมีเรื่องให้คิด คิดไม่ตก บางครั้งความคิดขึ้นมาว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้ กับเรื่องการงานของท่านที่ท่านได้ทำอยู่นั้น หลังจากนี้เป็นต้นไป สิ่งใดที่เคยเป็นอุปสรรค สิ่งใดที่เคยติดขัด ชีวิตติดลบ ว่าที่ผ่านมาท่านจะแบกรับภาระความรับผิดชอบไว้เพียงลำพัง นับจากนี้ช่วงระยะเวลาวันที่ 16 จนถึงวันที่ 27 มิถุนายนนี้ ดวงชะตาชีวิตของท่านไม่ว่าจะเป็นดวงดาวร้ายๆ จะได้ย้ายออกไปสักที จะมีดวงดาวดีๆเข้ามาช่วยเหลือให้ชีวิตของท่านดีขึ้น ดาวภพโคจรครั้งนี้ ถือว่าโดดเด่น เข้มแข็ง ส่งผลให้ชีวิตของท่านเปลี่ยนแปลงแบบสุดกำลัง จะเห็นผลทันตา และแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ งานใหม่ๆจะเดินเข้ามา ก้าวหน้าอย่างมั่นคง เป็นจังหวะที่เหมาะสมที่สุดสำหรับคนที่เกิดในราศีพฤษภ ให้ทุกท่านที่เกิดในราศีนี้ เตรียมตัวรับความปัง ไม่ว่าท่านจะทำกิจการงานอะไร ทำธุรกิจเกี่ยวกับการค้า การขาย กิจการงานของท่าน จะทำกำไรให้ท่านนั้นเป็น10เท่าตัว และยังมีข่าวดี ได้รับอนุมัติเงินก้อน จากการปิดยอดขายสินค้า ขายดี ปิดดีลกับหุ้นส่วนใหญ่ ท่านจะเป็นเศรษฐีใหม่ป้ายแดง จากกิจการงานที่ท่านมีอยู่นั้น ไม่ว่าท่านจะทำอะไร ทุกสิ่งทุกอย่าง จะประสบความสำเร็จดั่งใจหมาย ชีวิตของท่านจะรุ่งโรจน์ ไม่มีอะไรมาขวางทางได้โดยเด็ดขาดค่ะ ถ้าหากมีการเจรจาเกี่ยวกับการงานที่ท่านได้ทำอยู่ หรือถ้าหากมีการยื่นข้อเสนอให้กับอีกฝ่ายตรงข้าม ท่านจะได้รับคำตอบอย่างชัดเจนค่ะ จะไม่มีอะไรมาค้างคาใจ การเงินของท่านจะดีขึ้นแบบผิดหูผิดตา และท่านนั้นจะได้รับรายได้เข้ามาหลากหลายทาง ไม่ว่าจะเป็นงานประจำ หรืองานรับจ็อบ งานพิเศษ เงินเหล่านี้ท่านจะมาด้วยน้ำพักน้ำแรง หรือได้มาจากความคิดไอเดียของท่าน ที่คิดค้นขึ้นมา ได้ประสบความสำเร็จ ท่านจะร่ำรวยกลายเป็นเศรษฐี เงินทองไหลนองมา ดั่งสายน้ำ ได้หยิบจับทรัพย์ก้อนใหญ่ ดวงชะตาชีวิตของท่าน ดวงดี ดวงดีเกินคาด หยิบจับอะไร ก็จะเป็นเงินเป็นทอง แต่ท่านนั้นให้ระมัดระวังเรื่องการตัดสินใจบางครั้ง ถ้าหากมีงานใหญ่ๆ ให้ท่านนั้นคิดไตร่ตรองซะก่อน ให้ดีๆ อาจจะมีการตัดสินใจพลาด และไม่สามารถเอาคืนมาได้ มันจะส่งผลให้กิจการงานของท่านนั้น ล้มเหลว ชีวิตของคนที่เกิดในราศีพฤษภ ชีวิตของท่านจะเหนื่อย จะสบายภายหลังอย่างแน่นอนค่ะ ชาวราศีพฤษภ ไม่ว่าจะหยิบจับอะไร ทุกสิ่งทุกอย่างจะเป็นเงินเป็นทองทุกสิ่งทุกอย่าง จะประสบความสำเร็จ ดวงชะตาชีวิต ให้ท่านนั้นลองเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภ ลองหยิบสุ่มซื้อลอตเตอรี่สัก50สัก5ใบ10ใบ หรือมากกว่านั้น ท่านอาจจะมีโอกาสถูกหวย รวยเบอร์รางวัลใหญ่ ได้หยิบจับเงินแสนเงินล้าน แบบไม่ทันได้ตั้งตัวค่ะ แต่สำหรับบางคนที่ดวงชะตาชีวิตที่ถึงคราวที่จะรวย ถ้าหากจะเอาช้าง10เชือกมาฉุดไว้ ก็ไม่สามารถฉุดไว้ได้ ดวงชะตาค่อนข้างจะถูกหวยรวยเบอร์รางวัลที่1 หยิบจับเงินแสนเงินล้าน แบบไม่คาดฝันเลยทีเดียวค่ะ ทุกสิ่งอย่างสามารถเกิดขึ้นกับทุกท่าน ที่อยู่จังหวะและช่วงระยะเวลา เมื่อถึงคราวดวงชะตาชีวิตของท่านจะสุขสมหวัง ถือว่าดวงชะตาชีวิตของคนที่เกิดในราศีพฤษภแรงอย่างต่อเนื่อง ดวงเด่นที่สุด เรื่องการเงิน มีโอกาสจะได้หยิบจับเงินแสน มีโอกาสจะได้จับเงินล้าน มีรายได้เข้ามาแบบจัดเต็ม ให้ทุกท่านที่เกิดในราศีพฤษภ ยึดถือในการทำความดี การทำความดีจะช่วยส่งเสริมชีวิตของท่านให้ประสบความสำเร็จและสุขสมหวัง หรือการให้ทานกับคนตกทุกข์ได้ยาก หรือคนไร้บ้าน กุศลเหล่านี้จะเป็นกุศลที่ยิ่งใหญ่ ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ให้เขามีกินมีใช้ ถ้าหากมีโอกาสได้ไปสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ ให้ท่านนั้นหมั่นทำบุญเกี่ยวกับสัตว์ ด้วยการปล่อยนกปล่อยปลา อุทิศบุญอุทิศส่วนกุศลเหล่านี้ให้กับเจ้ากรรมนายเวร เพื่อที่จะให้เขาเหล่านั้นรับผลบุญที่ท่านได้ทำในครั้งนี้ กลับย้อนสู่ตัวของท่าน ไม่ว่าท่านจะทำอะไร ท่านจะสุขสมหวังดั่งใจหมายอย่างแน่นอนค่ะ และชีวิตของท่านจะมีเงินใช้จ่ายไม่ขาดมือ ท่านจะร่ำรวยเป็นเศรษฐีหน้าใหม่ ของวงตระกูลเลยก็ว่าได้ สำหรับคนที่เกิดในราศีพฤษภ ที่ได้เข้ามาฟังคลิปวิดีโอคำทำนายโหราศาสตร์ จากอาจารย์ชื่อดัง ท่านได้ทำนายไว้ตรงกันว่า ดวงชะตาชีวิตของท่าน จะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญอย่างแน่นอน ทุกสิ่งทุกอย่างได้ถูกกำหนด ดวงชะตาชีวิตของท่านนั้นไว้หมดแล้วค่ะ ทุกท่านที่เกิดในราศีนี้มาประสบพบเจอกับคำทำนาย ทุกท่านที่เกิดในราศีพฤษภให้น้อมรับคำทำนาย เพื่อที่จะให้ดวงการเงิน ดวงการงาน ดวงการค้าขาย เปิด รวมถึงดวงมหาเศรษฐี พร้อมกับกล่าวคำว่า สาธุ3ครั้ง พลังแห่งบุญจะวนเวียนอยู่ในดวงชะตาชีวิตของทุกท่าน พร้อมกับคำอธิษฐานในสิ่งที่ท่านนั้นอยากจะประสบผลสำเร็จ สิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้นกับชีวิตของท่านอย่างแน่นอน และหลังจากนี้ให้ทุกท่านนั้นเตรียมตัวให้พร้อม เตรียมตัวรับสิ่งใหม่ๆที่จะเข้ามา ขออำนวยอวยพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาชีวิตของคนที่เกิดในราศีพฤษภ ไม่ว่าจะเป็นเทวดาประจำตัวของท่าน ทุกองค์ดลบันดาลให้คนที่เกิดในราศีนี้ หายเจ็บ หายจน หมดหนี้หมดสินในเร็วๆวันนี้ ขอให้ทุกท่านทั้งหลาย จงสมหวัง ค้าขายร่ำรวย มีทรัพย์สินมากมาย และกลับกลายเป็นมหาเศรษฐีแบบไม่รู้ตัว ในเร็ววันนี้ด้วยเทอญ สาธุ ความเชื่อและความศรัทธาเป็นสิทธิส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ และขอขอบพระคุณเจ้าของที่มาเนื้อหาสาระดีๆแบบนี้ ที่ได้นำมามอบให้ท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน ที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ อย่าเจ็บ อย่าจน คุณพระรักษา เทวดาคุ้มครอง สาธุ